ไอซ์แลนด์เนี่ยค่ะเขาเตรียมที่จะกลับมาเปิดประเทศแล้วนะคะ ก็จะต้อนรับนักท่องเที่ยวให้กลับไปเที่ยวได้ภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ เรื่องนี้ทางรัฐบาลไอซ์แลนด์ก็มีการคุยกัน แล้วก็วางแผนสำหรับการรับมือกับนักท่องเที่ยวนะคะ วิธีการของเขาจะรับมือกับนักท่องเที่ยวอย่างไร หลังจากการกลับมาเปิดให้การท่องเที่ยวจากไอซ์แลนด์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าถ้าหากว่านักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงไอซ์แลนด์เมื่อไหร่เนี่ยนะคะ ลงสนามบินปุ๊บ ก็จะมีการตรวจ covid-19 ฟรีทันทีค่ะ เรียกว่าเป็น testing on arrival นะคะ แล้วก็จะมีการบังคับด้วยว่าคนที่เดินทางมาที่ไอซ์แลนด์เนี่ยจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็จะใช้ในการติดตามตัวของคนที่มาที่ไอซ์แลนด์นะคะ หลังจากที่ไปตรวจ covid-19 แล้ว เขาก็จะส่งผลการตรวจไปให้ ถ้าหากว่าผลตรวจออกมาเป็นลบ นักท่องเที่ยวก็จะสามารถเดินทางได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดค่ะ เพราะว่าเขาเข้าใจว่าทุกคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะเที่ยวได้อย่างอิสระ แล้วก็ไม่มีใครอยากที่จะถูกกักตัวก่อน แต่สำหรับกลุ่มคนที่ไปตรวจแล้วพบว่าเชื้อเป็นบวก ทางประเทศเนี่ยเขาก็จะไม่ส่งตัวกลับทันทีนะคะ แต่ว่าจะต้องถูกกักตัวก่อน สิบสี่ วัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของนักท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไอซ์แลนด์ถือว่าส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจของไอซ์แลนด์นะคะ คิดเป็นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ ที่ไอซ์แลนด์เนี่ยทำพร้อมกับการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาก็คือสิ่งสำคัญเลย เขาให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวค่ะ ว่ามาแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเที่ยวในไอซ์แลนด์ได้อย่างสนุก ได้มีประสบการณ์ ได้สัมผัสกับธรรมชาตินะคะ ไอซ์แลนด์ก็ถือว่ามีภูมิประเทศที่สวยงาม แต่ว่าทุกคนก็จะต้องเว้นระยะห่างทางสังคม ด้วยความที่ไอซ์แลนด์เนี่ยคนน้อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ได้ต้องไปแออัด ไม่ได้ไปอยู่กันแบบสังคมเมืองแบบเมืองใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าก็จะมีความเว้นระยะห่างทางสังคมในตัวเองอยู่แล้วเหมือนกัน ทางด้านนายกสมาคมการท่องเที่ยวไอซ์แลนด์บอกว่า เธอเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นหลังจากนี้นะคะ ซึ่งไอซ์แลนด์ก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อนนี้แล้วสำหรับใครที่วางแผนไว้แล้วว่าอยากจะมาเที่ยวที่ไอซ์แลนด์เนี่ย ความคิดนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ที่จะสามารถเดินทางมาที่ไอซ์แลนด์ได้นะคะ คุณสามารถที่จะมาสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างที่ไม่ต้องไปเบียดเสียดกับใคร แล้วเราต้องการที่จะอยู่กับ covid-19 ให้ได้ เธอบอกแบบนี้เลยนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราจัดการกับโรคระบาดไม่ได้ วิธีการที่ทำได้ก็คือว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ เพราะว่าการกลับมาเปิดประเทศก็สำคัญกับเศรษฐกิจไม่แพ้กันสำหรับตอนนี้คนที่ถือวีซ่าเชงเก้นนะคะ ก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไอซ์แลนด์ได้แล้ว แต่ว่าทุกคนต้องถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะ ไปดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของไอซ์แลนด์ที่ผ่านมาหน่อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยไอซ์แลนด์มีผู้ติดเชื้อประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คน มีคนที่เสียชีวิต สิบ คนค่ะ ไอซ์แลนด์ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้นำเป็นผู้หญิงนะคะ แม้ว่าจะเป็นประเทศเล็กๆที่มีประชากรไม่หนาแน่น ประชากรของไอซ์แลนด์เนี่ยมีอยู่ประมาณ สามแสนหกหมื่น คนเท่านั้นค่ะ แต่ว่าทางด้านของนายกรัฐมนตรีแคทลีน ยาคอบดอตรีนะคะ ก็ออกนโยบายให้ตรวจเชื้อไวรัสโคโรนาเป็นวงกว้าง เธอประกาศเลยนะคะว่าห้ามการรวมตัวของประชาชนตั้งแต่ ยี่สิบ คน ประกาศมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมแล้วค่ะ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าก็เริ่มเร็วแล้วก็ประกาศเร็วค่ะ ที่ผ่านมาการรับมือของไอซ์แลนด์เน้นการตรวจหาผู้ติดเชื้อแบบการตรวจสอบนะคะ แล้วก็ติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ติดเชื้อก่อนหน้า ก็อาจจะคล้ายๆกับไทยเราเหมือนกัน มีการสั่งปิดโรงเรียนแล้วก็มหาลัย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่บนการรับมือที่ดีนะคะ ที่ผ่านมาไอซ์แลนด์เนี่ยทำการตรวจไปแล้ว ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน จากประชากรทั้งสิ้น สามแสนหกหมื่นสี่พัน คนนะคะ ก็ถ้าคิดเป็นสัดส่วนแล้วถือว่าไอซ์แลนด์ตรวจมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากการตรวจ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พบว่ามีกลุ่มของผู้ติดเชื้อจากประชากรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ หนึ่งในเจ้าหน้าที่ของไอซ์แลนด์ก็เคยเปิดเผยด้วยค่ะบอกว่าเราทำได้ดีกว่าประเทศอื่นๆ เพราะว่าตื่นตัวมากกว่า แล้วก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดาตั้งแต่แรก การควบคุมการติดเชื้อนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากร หลายคนบอกว่าใช่สิ ไอซ์แลนด์เนี่ยมีคนน้อยนี่ สามแสน กว่าคนเอง เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะควบคุมได้ ซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนประชากรเลยนะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการเตรียมความพร้อมมากกว่านะคะ นี่คือสถานการณ์ที่ไอซ์แลนด์ค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ